ไป
เอานี้ไป
อะไร ทำไมอะกูก็มีอยู่เนี่ยเอามึงจะเอานี้เหรอ
จะได้ยาวๆ
ไป มาถึงบ้านไหมเนี่ย ไล่วัวกลับบ้าน กล้าใส่รองเท้าเปล่า มันจะแวะที่นี่เลยเหรอ เปียกเปียก มาสวัสดีค่ะ จ้า ไป จ้า
เหนื่อยยังก้า
ขึ้นรถเปล่า อีก้าว่าถึงบ้านก็คือเลี้ยวบ้านเลย
สองตัวนี้มันห่างกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หืม
ไอตัวเล็กกับไอตัวใหญ่ ได้แล้ว
ก้าเดี๋ยวมาช่วยดึงกับอาเกตด้วยนะ เข้าใจไหม มาช่วยดึงกับอาเกตนะ ไป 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 แวะไม่ได้เดี๋ยวกินข้าวเขา ไป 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 ถึงบ้านเราแล้ว แต่ยังไม่ถึงบ้านวัว <laughs> อันนี้บ้านเราค่ะ อยู่กับครอบครัว 3-4 หลังค่ะ
ไม่ใช่สามสี่หลัง
เธอเอารองเท้ากับเบ็ดมา <laughs> มึงจะไปครอบครัวเหรอ อยู่แค่ตรงนี้เหรอ มึงจะไปเลยเหรอ ไป
ไป เอามาโยนรองเท้ามาให้หน่อย
ไป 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 ไป
มันไม่ไปอ่ะ
เออแล้วมันจะไปยังไงล่ะน่ะ ไป
อ๋อจะตีที่หางแบบไปเลยว่างั้น
กระโดดข้ามมามีที่ทางอย่างเงี้ย
แปลกกว่าเขาตลอดไอเนี่ย มันจะไปยิงข้าวเขาบอกกัน
สู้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 
กล้าเอาเบ็ดกลับบ้านเปล่า ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ถึงบ้านแล้วจ้าบ้านเรานะจ้าอันนี้ ค่ะนี่ค่ะบ้านเราค่ะอยู่กับครอบครัวค่ะ